เอาละครับวันเกมของ Zone โฟร์ Extreme กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นการอัปเดต patch ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นั่นเองนะครับ <coughs> ซึ่งผมได้ทำคลิปวันที่ ยี่สิบสอง นะ ก็เดี๋ยวอัพลงเลยถ้าทำเสร็จนะครับ อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าครับว่า patch ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้มีอะไร อย่างตัวปกก็น่าจะรู้อยู่แล้วครับว่าเขามีเซตใหม่เข้ามานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเซตใหม่นี่คืออะไรครับ เซตใหม่นี่คือเซต อ่า Forest นะครับ เป็น ชื่อว่า Midnight นะครับ Midnight Forest นะครับ เป็นแบบอะไรกึ่ง ความมืดอ่ะ ความมืดแบบทีมแบบ มาแบบดูแบบ dark dark นะครับ อ่ะ ก็จะมีระดับตั้งแต่ Rare Legend Ultimate และระดับ Mythic นะครับ ก็ ถ้าเป็นระดับ Rare ไม่สามารถ E ได้ อันนี้ก็คือ E ไม่ได้อยู่แล้ว เซตใหม่ๆนะครับ เซตหลังๆเนี่ย จะเป็นเซต cash หรือเซตอะไรก็ช่างไม่ได้นะ เอาเราก็มาดูตรง Legend ครับ Legend Status เนี่ยเริ่ม E ได้แล้วนะ อันนี้ผมก็ยังไม่เห็นใคร เอามา E ให้ดู นะครับ เมื่อใส่ครบสามส่วนหกส่วนแล้วก็เก้าส่วน นี่คือ status นะ status ระดับ Legend นะครับ อันนี้ผมว่าดีนะ แต่ว่า เอาทีมมาเนี่ย อันนี้ก็ แปลกๆ เป็น เป็นเซตที่เพิ่งเห็นเหมือนกันว่ามีทีม Attack นะครับ เขาอาจจะเปลี่ยน meta เกมไปหรือเปล่า ให้เป็นแบบเล่น แบบทีมนะครับ อันนี้ทีม Attack มา เหมือนจะเน้นเป็นทีม Attack มากกว่านะครับ เนาะ โดยรวมเซตก็ก็ดีนะผมว่า แต่ว่า Spe Def เป็นเหมือนสายกันวะ เออ อันนี้ก็ต้องรอดู ทีหนึ่งนะ เมื่อมาใช้งานเดี๋ยวผมขอส่องไรเดอร์ผมดิ มันมีทีมเยอะปะ อ๋อไรเดอร์ส่วนใหญ่ก็เป็นเหมือนกันเหมือนกันคล้ายๆกัน แต่ไรเดอร์มันเป็น hit def เอช พี กับ hit def ครับ แต่เซตตัวเนี้ยมันจะออกแนวค่อนข้างที่แบบว่า ไปในสายที่เป็นทีมแล้วก็ฮิตก็คือเหมือนกันแหละคล้ายๆกันกับเซตก่อน แต่เขามีฮิตเอ้ยมีทีมทีม attack ขึ้นมา แต่ว่าอันนี้ก็ต้องน่าเอาไปลงพวก สี่สี่ ใช่ไหม ลง สี่สี่ ระดับ Ultimate ส่วนมากระดับ E ได้ก็จะเป็น Legend ครับ มารอดูว่า ช่วงนี้ราคาเท่าไหร่ และอนาคตราคาเท่าไหร่ อ่ะโดยตอนนี้ครับเป็นโบนัสของเซตก็จะมีทางด้านของ การเพิ่มเนาะการเพิ่ม E damage ครับบวกห้าในระดับ Legend แล้วก็ บวกสิบครับในระดับ Ultimate และระดับ Mythic อยู่ที่สิบห้านะ โบนัสนี้จะหมดจนกว่าเซตนี้จะออกนะครับใส่ออกก็หมดแล้วนะ อ่ะเรามาดูตู้โยกกันบ้างดีครับตู้โยกนี้ได้ทางด้านของของฮาโลวีนเนาะบอสฮาโลวีนนะ นี่คือถามผมผมบอกเลยว่าของมันสวยมากเลยนะอันนี้ ได้ ทางได้ ออร่าแบบ ออร่าแบบ คือเท่อะ เรียกคำว่าเท่เลย ว่าเท่ได้ ได้เลย นะผมว่ามันเท่ดี ออร่า ออร่าของ วงวงเวทอะวิญญาณออร่าของ ตัววิญญาณแมว ระดับ mythic นะเวลหกห้าใส่ได้นะครับ ผมว่ามันเท่นะเออออร่าแบบอย่างเงี้ยผมว่า ตัวออร่าที่มันแบบ มีอะไรให้ทำหน่อย คุณฟูอ่ะมันมันอย่างเงี้ยสวยสวยผมมองว่าสวยสวยเลย เรามาดูครับทางด้านของ ไข่มินิครับ มินิเซนเอก อัปเดตเซนเอก ไข่มินิเซนเอกครับก็จะ อืม ยังไม่รู้ต้องไปดู ส่วนอันนี้ครับเป็นเซนเอก ก็จะเป็นชุด street shirt เหรอชุด street ใส่ครบสามชิ้นได้คี ที่ damage เว้ยนี่ hit def ลบสิบห้าผมว่าหลายคนซื้อมาเพราะอันนี้นะ ซื้อมาเพราะอันนี้แหละ ไปใส่นะครับ เว้ยนี่เท่นะอันนี้ headset ฟัง เนี่ยไปใส่แบบลงวอลอ่ะได้สามเซตเนี่ย image attack แล้วก็ hit def ลบสี่สิบห้าเลยสามส่วนแล้วก็ไปใส่ <coughs> สามส่วน สามส่วนไอ้ <coughs> อะไรนะข้างคาว ตัวส่วนตัวนี้เนี่ยก็ใส่สวยครับ ใส่เสื้อสวย ไหนดูอยากอยากเห็นหูฟังอ่ะ <coughs> วันนี้ได้จากไข่เซนนะ เปิดกัน อ่ะเรามาดูนะครับเป็น ใบบวกแบบใหม่แล้วกัน อันนี้ใช้ตัวทางด้านของสว่านนะครับสว่านสามชิ้นในการแลกนะครับ ไปแลกที่ เอ็น พี ซี Michael Snyder เนาะ ก็จะมีโอกาสทำลาย นี่ก็จะหน้าเหมือน พวก unit ป่ะในยูเหมือน unit มันจะมี unit อ่าอะไรนะไฮใช่ไหม unit ไฮเล ก็ legend อันทัดอะไร ก็จะเป็นชุดของ matchmaking โอ้อัปเดตใน matchmaking ครับ ใส่ครบหนึ่งส่วน อันนี้คืออะไร เสื้อเหรอ คือยังไง อันนี้ได้ยังไง อัปเดตใน matchmaking ใส่หนึ่งส่วน โอ้ <coughs> หมดเลยนะ status อ๋อโอ้โห เดี๋ยวผมว่ามันดีนะ คือยังไงอ่ะ เราได้มาจากไหนปรับสมดุล คือได้จะได้แบบจากลง matchmaking ปะ ได้ระบุครับ ก็ของแรกเนาะ ไอเทมชินบิเอกมาละ สามารถเอาไปแลกได้นะ ในโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็ไข่ของตัวนี้ครับ จะโดนปรับเป็นดาน่าเนาะ สัปดาห์ที่ปิดปรับปรุงหลังจากนี้ก็น่าจะเป็นสัปดาห์ที่ห้าของเดือนพฤศจิกาครับ เราออกกันนะ ใครที่อยากได้พวกนี้ก็รีบไปหากันนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ อ่ะเราไปดูในตัวเกมกันก่อนแล้วกันครับ ของจริงต้องอยู่ในตัวเกมเท่านั้นนะ อ่ะเรามาดู แรกจะดูเลยก็คือของแรกครับ ใครยังไม่ได้แลกสวงสว่านไปแลกนะ ผมแนะนำนะ ก็ได้ของอยู่แหละ ได้ก็ อี พี ไป เดี๋ยวก็แลกของนะ มาที่ พัตเตอร์ใช่ไหม เตอร์ก็อุ๊ย ไงเราก็มาแลกได้นะปิด เดี๋ยว เราไล่เป็นอย่างๆแล้วกัน อ่ะเราไปดูก่อนครับ อย่างแรกคือไข่เนาะ ไข่เข้ามาแล้วนะ อยู่ที่ประมาณฟองละ เก้าตีแปดสิบก็ได้ พันกว่าบาท สี่พันเลยนะ ขาดอยู่ประมาณห้าร้อยป่ะ ห้าสิบอ่ะ ขาดอยู่ <laughs> ห้าสิบอ่ะ ขาดห้าสิบก็สี่พันแล้ว ผมไม่ได้เปิดขนาดนั้นหรอกนะ น่าจะเปิดเดี๋ยวดู ที่เท่าไหร่บ้าง เปิดสักสิบฟองอะได้อยู่ ค่อยทำคลิปนะ <laughs> เปิดแค่นั้นพอแล้วฮะ เปิดเยอะเดี๋ยวทรมานตัวเอง แลกของ ไข่มินิ เออ เราต้องไปดูไข่มินิที่ยูกิ ยูกิมีไข่มินิเทปใหม่เข้ามานะ คือชุด street อยู่ที่นี้ไหม ไม่มีนะ ชุด street ไม่มีนะครับ ไข่มินิอัปเดตมาแต่ว่าไม่ได้บอกว่าของดีไป นี่อันนี้ชุด street ครับ อยู่ในนี้เนาะ วงหูฟังแมว ผมว่าได้นะ ผมว่าคนมาเปิด เพราะไข่เซนหา แต่ว่าส่วนมากถ้าเปิดเนี่ยหกสิบ สิบ ก็ขุด เออ ขุดเนี่ยเป็นแรก ซื้อสว่านนะครับ สว่านที่มันสามารถ คือสว่านที่เราเสียเงินซื้ออ่ะ ไม่ใช่สว่านที่ได้จากแบบ พวกรายวันนะ แรกที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้แหละ แรกสว่านขุดนะ นี่ตัวนี้ครับ มีโอกาสได้ใบบวกเนาะ โอกาสได้ใบบวกครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ อัปเดต patch นี้ก็ถือว่าดีนะครับ ก็รอ patch หน้าก็น่าจะมาบึ้มบั้มอีกแน่นอน ผมว่าเกมนี้ Zone four Extreme อยู่กับเราไปอีกนานครับ หลายคนกังวลว่าจะเป็นยังไงสถานการณ์ผมบอกเลยว่าไม่ต้องห่วงครับ ช่วงนี้เงิน M ก็กลับมาราคาขึ้นแล้วนะครับ หลายๆอย่างกลับมาเริ่มดีขึ้นเป็นกราฟขาขึ้นไปทางที่ดีนะครับ อย่างที่ผมบอกว่านี่แหละ เดี๋ยวก็มีเซตใหม่มา อาจจะปลายปีอาจจะเป็นเซตลิงก็ได้ใครจะไปรู้นะครับ ก็รอลุ้นกันแล้วกันเนาะก็อย่าเพิ่งทิ้งกันไปนะสำหรับเกม Zone Four นะครับ ก็มาเล่นกันเยอะแล้วกันนะครับ อยากให้ทุกคนเข้ามาร่วมเล่นกัน อย่าทิ้งเกมกันเลยแล้วกันนะครับ โอเค วันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับกับผู้กำจาได้ไม่สุภาพ เจอกันใหม่นะครับในไลฟ์ต่อๆไปเนาะหรือว่าในคลิปต่อๆไปนะครับ ไปแล้วครับ วันนี้เจอกันครับผม